สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกทุกท่านวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรเลขเด็ดกับแนวทางลาวพัฒนาในงวดของวันที่ แปด เดือน เก้า นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ก็ มาแบ่งปันชุดสรุปนะคะโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ วันนี้ก็มาช้าก็ขออภัยด้วยนะคะ เพิ่งเลิกงานนะคะพี่ๆสายด่วนนะคะ ท่านใดมารับชมน้องแอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ โชคดีเฮงๆปังๆกับแนวทางที่น้องแอดให้ไปนะคะก่อนไปรับชมนะคะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้ว อย่าลืมนะคะไป ท่านใดนะคะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะคะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ บ้านถุงเงินนะคะพี่ๆท่านใดยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะคะ ก็เข้าไปสอบถาม บ้านถุงเงินได้นะคะ มีบริการครบครันนะคะพี่ๆเนาะลองเปลี่ยนที่เสี่ยงดูนะคะเผื่อเฮงเผื่อปังนะคะ กับบ้านหลังนี้ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะน้องแอดก็ฝากคำเตือนเช่นเคยตัวเลขทุกตัวได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะคะ วันนี้ให้เด่นที่หก แปด เก้านะคะ ชุดเน้นมีหกคู่นะคะ เน้นไปที่หก เก้า หก แปด แล้วก็ หก สี่นะคะพี่ๆ แปด สี่ แปด เก้านะคะ แล้วก็ แปด ศูนย์นะคะพี่ๆสำหรับ แนวทางวันนี้นะคะ กันนะคะกันไปที่ ตัวกันน้องแอดวันนี้ชอบเบิ้ลนะคะใครชอบเบิ้ลจัดไปได้เลยนะคะหก หกกับเก้า เก้านะคะ วันนี้ไม่แน่นะคะตรงกับวันพระนะคะพี่ๆเนาะ แล้วก็จะเป็น หก หนึ่งนะคะพี่ๆตัวกันน้องแอดนะคะ ท่านใดมารับชมก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะคะสำหรับ สามตัวนะคะวันนี้นะคะน้องเอสให้ไปนะคะ สามตัวเม็ดเดียววันนี้นะคะ เก้า แปด เก้า หกนะคะพี่ๆจับคู่จับวินกันได้นะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ เน้นนะคะหกเก้านะคะตัวที่น้องแอดชอบที่สุดนะคะท่านใดชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะท่านใดมีตัวดีตัวเด็ดนะคะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะบ้านถุงเงินนะคะใต้คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ